หลายๆ คนคงเห็นแล้วว่าธุรกิจในปัจจุบันแข่งขันกันด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ดังนั้นการเป็นหัวหน้าคอยสั่งงานลูกน้องให้ทำตามแบบแผนที่วางไว้เพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ตอบโจทย์การทำงานในยุคนี้อีกต่อไป
ฉะนั้นในคอร์สนี้เราจะพูดถึงการที่จะต้องปรับตัวผู้นำนะคะให้เป็นผู้นำในยุคใหม่ แล้วก็สามารถนำพานะคะลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานให้เกิดทีมเวิร์กนะคะให้เกิดความสามารถในการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะสามารถ สู่ความยั่งยืนนะคะในการ ประสบความสำเร็จในยุคของ Digital Economy ได้ค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพิมล จงไพศาลอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐริกา ฤทธิพันธ์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอแนะนำวิชา Leadership Mindset
ในวิชานี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ความแตกต่างระหว่างการเป็นผู้นำและการจัดการ การเป็นผู้นำในยุคปัจจุบันและการพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำ การวางแผนทางกลยุทธ์และการสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นในทีม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์กร การจัดการด้านแรงจูงใจของพนักงานเพื่อผลการปฏิบัติงานที่ดีขึ้น และการเป็นผู้นำในยุค disruption รวมถึง case study ที่น่าสนใจมากมาย และนี่คือหนึ่งในคอร์สปริญญาโทออนไลน์สู่ TUXSA แห่งอนาคต
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ SkillLane แล้วพบกันค่ะ